สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sleeper Car และตอนนี้เราอยู่ในช่วง ให้กูขี่รถเดิมกูเดินดีกว่า อ่ะเพื่อนแนะนำตัว
สวัสดีครับพี่อ้ำครับ
ส่วนผมกับอ้ำเนี่ยเดี๋ยวเท้าความนิดนึง ผมอ่ะรู้จักอ้ำมาตั้งแต่สมัยเรียนอนุบาล เราอยู่โรงเรียนเดียวกันมาตั้งแต่เด็ก แต่ตอนนั้นเราไม่ค่อยคุยกัน เพราะเรามีทางของเรา <laughs> อ่ะจริงๆครับผม มาคุยกันจริงๆจังก็สมัยเริ่มเล่นรถ แต่ตอนนั้นก็เข้ามหาลัยแล้วนะ เรียนรามเหมือนกัน <laughs> แล้วไม่ต้องถามนะครับว่าจบที่ไหนไม่ได้จบรามแน่นอน <laughs> เพื่อนผมอะเล่นซีวิกมาหลายคัน คันแรกพศอะไรวะเพื่อน
สักยี่สิบปีแล้วยี่สิบปี
ยี่สิบปีแล้วเหรอ
คันนั้นน่าจะขายไปสักสิบหกเจ็ดปีอะ
คันนั้นเครื่องอะไร
เครื่องปีปีแปด
ไม่ใช่ดิไอสมัยก่อนที่เพื่อนขี่แบบแบบจิมกาน่าเลยไปไก่ปออ่ะ บี สิบแปดก่อน บี สิบแปดอะมันเป็นเครื่องอะไรนะ
เดิมปีแปดปีแปดก็เดิม
อีจีสีขาวเหมือนกัน เพื่อนผมขี่ อี จี สีขาวมาตลอด
มีตลอด
ตอนแรกดิ ที่ไปบ้านนู้นน่ะ สีขาว
อ่า อ่า
เออ แล้วอะไรต่อเพื่อนไล่เลย
แล้วก็มาทำเป็นสีเหลือง วาย ห้าหกน่าจะเป็นคันแรกของประเทศไทยนะ
มั่นใจ
มั่นใจ วาย ห้าหกนะ
ไว้ห้าหกสีนี้ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่เข้มกว่า
อันนี้เข้มกว่าอีก
เข้มกว่า
อ๋อ อันนั้น อันนั้น บี สิบแปด ฝาดำ
ใช่
ซื้อเครื่องที่บางกรวยอะไร
อ่า
ใจได้อันนั้นจำได้เอาไปด้วยกัน โหสมัยบางกรวยอะไรนี่ถ้าเกิดคนรู้จักก็แฟนก็ต้องรุ่นเราอ่ะ <laughs> ไปซื้อที่บางกรวยอะไรใช่ป่ะ
ไปวางที่นั่น
ก็ซื้อที่นั่นก็บางที่นั่นใช่ป่ะ ตอนนั้นงบเท่าไหร่
เขาเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นห้า
สมัยนั้นนะนะตอนนั้นก็ถือว่าแพงอยู่นะ แล้วคันที่สองเพื่อน เล่าประวัติหน่อย คันที่สองคันที่สอง
อันต่อมาเปลี่ยนเป็น อีโว
อีโว
อีโวสามขับไปแป๊บเดียวก็ ขายครับเติมมันไม่ไหว
ปัญหาเดียวกับซูบารุผม ไม่ไหวเติมน้ำมันอีจีอ้ำเล่นมากี่คันละ
คันนี้คันที่สาม
คันนี้คันที่สาม
แต่เป็นสามประตูคันนี้
เอาเอาสี่ประตู
สองสองคันแรกเป็นสี่ประตู
สี่ประตูสองคัน
ใช่
สามประตูกี่คัน
คันเดียว
คือคันนี้
ใช่
ขี่เพราะ
นะ
ขี่เพราะ
เพราะมึงนั่นแหละ
<laughs> อ๋อเพราะกูเหรอ <laughs> เพราะกูเนี่ยทำไมวะ กูลืม
ควรควรผมซื้อแล้วแต่ว่าพอผมซื้อปุ๊บก็ขายทิ้ง
<laughs>
ให้ผมขับอยู่คนเดียว
เขาเรียกโดนผมป้ายยาครับผม ตอนนั้นซื้อคันนี้มานะ ผมพูดตรงๆเลยนะ ผมขับอะ แรงมาก ตอนแรกอะผมนึกว่าเครื่อง K นะ แต่เปิดมา เดี๋ยวผมบอกให้หลังว่า B อะไร แต่ B แบบดีมาก อ่ะแล้วต่อ เสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บ แล้วเพื่อนก็ลงจิมคาน่าด้วยใช่ไหม
อันนี้ไม่ลง
ไม่ไม่ตอนนั้นดิเรา
สมัยนั้นสมัยนั้นเล่นอยู่
เล่นกับใครมั่งที่เคยที่เล่นกันอยู่อะ พูดพูดชื่อได้ไหม
อย่าไปพูดถึงเขาเลย
อย่าพูดถึงเขาเลยอะเรายังไม่ถึงเขาเลยอะอยากเล่นกับป๊อแต่ยังไม่ถึงเขา
อย่าไปพลาดพิงเขา
<laughs> อ้ำรู้ป่าวว่าทำไม อี จี อ่ะ มันถึงอยู่ในเทรนตลอดเวลา
ขับสนุกไหม
ทำไมถึงขับสนุกในความคิดเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบอก
ด้วยเครื่องด้วยช่วงล่าง
อืมใช่ แล้วแล้วแล้วรู้ป่าวว่าทำไมรถตั้งแต่พศหนึ่งเก้าแปดแปดอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ ที่ญี่ปุ่นอ่ะ ที่เรารู้มานะ มันเป็นปีที่เขาทำ Gentleman Agreement เพื่อนเข้าใจป่ะ ที่ทำรถไม่เกินสองร้อยแปดสิบแรงม้า แต่ที่จริงมัน over spec มาเรียกว่า over engineer เอ่อที่เราไปดูสเปคมา เขาบอกว่าตอนนั้นประเทศญี่ปุ่นมันมีอุบัติเหตุ เยอะมากเกี่ยวกับรถอะแล้วตอนนั้นพวกแก๊งซิ่งมันเยอะ เหมือนบ้านเราสมัยก่อนอะอาวันอะไรพวกนั้นอะมันเยอะแต่มันเยอะบ้านเราเยอะ แล้วก็เขาเรียกว่ามันมีอุบัติเหตุมันชนกันระเนระนาดอะเขาก็เลยมาทำสัญญากันว่า gentleman agreement คือจะไม่ทำรถเรียกเรือธงอะไม่เกินสองร้อยแปดสิบแรงม้า แต่ว่าเขาจะเป็นการ over engineer เหมือน over มาแล้วให้เราอะไปหาเองไปแค่เองไปแก่เองว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงไหน เอาง่ายๆนะครับท่านผู้ชม Skyline อาร์ สามสอง over spec มาเยอะมาก แต่ที่เยอะที่สุดเลยอะ Supra ของโตโยต้ามันไม่จำเป็นขนาดต้องใช้เครื่องเหล็กหล่อ แล้ว boost ขนาดเนี้ย ช่วงล่างขนาดเนี้ย มาใช้กับรถแบบ street use อะ แต่ผมก็ไม่รู้จะเรียกศัพท์อะไรเหมือนกัน มันรถซิ่งแต่ยังไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์แต่มันแรงม้ามันเยอะมากอะถ้าเป็น Skyline เมืองนอกถึงสามร้อยป่ะเราไม่รู้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว ยู เค สเปคของของของ เอ แปดสิบ อะ Supra อเมริการู้สึกจะสามร้อยยี่สิบแรงม้าเลยนะ แค่ขยับนิดเดียว จริงๆ over มาตั้งแต่ ลูกก้านข้อไส้เขาบอกขยับ boost นิดเดียวมาสามร้อยม้า Supra สามร้อยกว่า แล้วมันก็มาถึง อี จี คันนี้เหมือนกัน ซึ่งตอนนั้นก็พันหก เอาง่ายๆพันหกเอา บี สิบหก เอ ก่อนจะเทคเล็กเทคใหญ่เหมือนกัน มันไม่แตกต่างกันเท่าเพื่อน มันมีคือมันผลิตแรงม้าต่างกันรู้สึก
นิดหน่อย
นิดหน่อยใช่ไหมแต่ทำแล้วมันก็เท่ากัน ใช่ป่ะ
ถ้าทำแล้วไม่ไม่ไม่เกี่ยวแล้วไม่รับแล้วทำ
ไม่ต่างใช่ป่ะเออต้องถามเขาก็
แล้วแต่ช่างละ
ฮะ
แล้วแต่ช่าง
แล้วแต่ช่างเพราะทำแล้วมันก็ไม่ต่างเพราะว่าอย่างเครื่อง Honda เนี่ย มันจะมีแคมเดี่ยว D ใช่ไหม
นะฮะ
แคมคู่ก็เป็น B แล้วตอนนี้ เป็น K เทอร์โบไม่นับนะ เรายังอยู่ gen ที่ยังไม่ใช้เทอร์โบอยู่ เป็น B เป็น B เอาเป็น D ก่อน เป็น D ก็ตัว D เลยก็ D สิบห้า B ใช่ป่ะ ตัวนี้เป็นไงเพื่อน
ก็ดีนะเคยใช้อยู่เหมือนกัน
เป็นไงอ่ะ
ก็อาจไปเรื่อยๆก็ก็สูสีกับบีหกอ่ะแค่ว่าแค่ว่าขึ้นกับไม่ได้เอง
อ่า แต่ถ้าแต่ถ้ามันอยู่ที่ฝีมือ ใช่ไหม
ไม่ใช่มันถึงไล่อย่างเงี้ย
ไล่คู่เลยเหรอ
แต่ขึ้นไม่ได้
อ๋ออย่างว่าเนอะร้อยสามสิบม้ากับร้อยเจ็ดสิบอะนะ
ใช่
แต่ไม่ได้ไปได้เครื่องเบาได้เบา
มันได้ไม่เบาอ่ะใช่
แต่แล้วก็เป็น B B นี่ก็รวมฮิตกันเยอะเนอะที่จริง D ก็รวมฮิตกันเยอะนะ
ตอนแต่ตอนเครื่องเครื่องดีแรงๆเทียบเลย
ใช่ไหม
แรงน่ากลัวเลย
เดี๋ยวนี้ใช่ไหม
ตรงเนี้ย
มันประกบมันประกบฝาสิบห้า
ไม่รู้สูตรไหนสูตรไหนเยอะแยะไปหมดเลย
ท่อนล่างสิบเจ็ด สูตรไหนสูตรไหนไม่รู้อะ
ใช่แอมเดี๋ยวน่ากลัวไป
น่ากลัว แล้วบาง B B นี่ก็เป็นประเภท B B สิบหก สิบหก
แปด
เอาอย่างนี้ก่อนดิเพื่อนสิบหกเทคเล็กเทคใหญ่ มันต่างกันแค่นิดเดียวแต่ได้ทำแล้วเหมือนกัน แต่ที่มันไม่เหมือนกันจริงๆก็เป็นที่เกียร์ ใช่ไหม
คอยดี
คอยดี
หน่อย
ผมอะตัวผมเองตอนนั้นอะที่ผมป้ายยาเพื่อนผมอะผมขี่เครื่องผมอะเป็นเครื่องประกบ เครื่องประกบหมายความว่าเป็น B ยี่ประกบสิบหกแต่เกียร์ของผมอะเป็นของ B สิบหกเทคเล็ก ช่างเขาบอกว่ามันจัดกว่า แล้วผมก็ว่ามันจัดจริงๆ แต่ผมไม่รู้เบอร์นะครับ ว่ามันเป็นเอ่อเบอร์เกียร์ S อะไรใช่ป่ะเรียก S ใช่ไหมพอมาเป็น B มันก็มีประกบอีกใช่ไหม
ใช่
มันจะเป็นประกบอะไรมั่งที่สิบ
ไม่เกิดแค่หกยี่สิบหกสิบแปดอะไร
ที่ สิบแปดมีประกบด้วยเหรอเพื่อนประกบทำไมวะสิบแปดสิบแปดมันรอบจัดอยู่แล้ว
มันก็มากมากขึ้นแต่ว่าด้วยความที่การอะไรมันแข็งแรงกว่าไง
เฮ้ยแต่สิบแปดที่เรารู้มานะเว้ยมันพวกเสื้อพวกนั้นมันไม่เหมือนกันนะเว้ย
คือ ก้านสิบแปดเนี่ยมันจะแข็งแรงกว่ายี่สิบอยู่แล้ว
อ๋อแต่ที่เรารู้มาว่าเครื่องสิบหก B อ่ะ B สิบหก B อ่ะมันคือสิบแปดนะเว้ยแต่ว่าเปลี่ยนช่วงชัก
อันนั้นใช่อะ
เราไปดูเว็บญี่ปุ่นมา ให้นั่นให้นั่นแปล
ลูกเข้ากันอะไร
เออแต่เปลี่ยนช่วงชัก ลากไปเท่าไหร่อ่ะ ล้อแรงม้านะร้อยแปดสิบหรือหรือเท่าไหร่นะร้อยแปดสิบห้าป่ะ เครื่องตรงนั้นอ่ะสเปคเราจำไม่ได้น่าจะประมาณนั้นนะครับร้อยแปดสิบห้าแรงม้าแต่เครื่องพันหกนะครับ
อ่า
เครื่อง บี สิบหก บี มันจบที่แรงม้าสเปคโรงงาน
ที่
ร้อย
ร้อยแปดห้า
ร้อยแปดสิบห้าเออใช่ร้อยแปดสิบห้าแต่ว่ามันจัดมากนะมันหมื่นรอบอ่ะ ไม่รู้ Spoon แต่ Spoon อ่ะผมจำได้นั้นผมดูอยู่น่าจะหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันรอบใช่ไหม
ไม่รู้ว่า
ของ Spoon อ่ะ
ไม่รู้
เอาไม่รู้เออเชื่อเราเรารู้เราไปดูมา <laughs> เอาจริงไปหาข้อมูลมา บี สิบแปด มันมีตัวที่มี VTEC แล้วก็ไม่มี VTEC ใช่ไหมครับไอตัวที่ไม่มี
ใช่
VTEC ก็มีอยู่ในรถอะไร
ตาโตนะ
อี เค นะตาโต
ใช่
มีตัวทั้งที่มีเทคและไม่มีเทค
ใช่
ตัวที่ไม่มีเทคอยู่ใน อี เค ใช่ไหม
ใช่ครับน่าจะเริ่มอีเค
อี เค body ไหนรู้ไหม
สี่ประตูก็เห็นนะ
สี่ประตูรถบ้านเราป่ะไม่ใช่
ใช่บ้านเราบ้านเรา
บ้านเราเหรอ
ขายด้วยใช่
บ้านเรามีขายขายศูนย์เนี่ยนะ บี สิบแปด เนี่ย ผมทราบมากูอะไรแล้วกันเพื่อนกันกูทราบมาว่า มันมีโบกับไม่โบใช่ไหมไอ้ไม่ใช่โบเทคกับไม่เทค
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
ในสมองคิดแต่เรื่องรถโบอย่างเดียวเลย <laughs> โทษทีเพื่อน เออ มันอยู่ในรถ body อะไรเพื่อน
ที่เคยเห็นมีพีเคก็มี
อี เค ใช่ป่ะ
ใช่
อี เค ตาโตนะ
ใช่
รถศูนย์บ้านเราป่ะ
น่าจะใช่นะ
รถศูนย์บ้านเรา จริงดิ ดูตรงไหนวะท้ายรถเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้แต่เคยเห็นรู้ว่ามี
แต่เคยเห็นเคยเห็นว่าแปดใช่
รู้ว่ามี แล้วก็เป็นฝาดำในอินเทก้าแล้วก็ฝาแดง
กิจกรรมเหมือนกัน
ฝาแดงรู้ฝาแดงใช่ป่ะแตกต่างกันตรง แดงม้า
แรงม้าคอยบีแคม
แคมใช่ป่ะ แล้วก็ ที่เอาฝาดำอ่ะ มันดีกว่าฝาแดงไหมเท่าที่รู้สึกหรือว่ามันมันด้อยกันแค่แรงม้าอย่างเดียว
ฝาดำสิบแปดดำเนี่ยจะได้รอบออกรอบต้นมาเร็วที่สุด
ในจำนวนเครื่องบีเหรอ
ในจำนวนเครื่องสี่สูบฮอนด้า
เคยพูดเป็นเล่นไหม
ใช่
จำไม่ได้แล้วไม่ได้ขี่นานพอกมาไวใช่ป่ะ
มาเร็วสุดแล้ว ขับง่าย แต่อาจจะไม่ได้แรงมากมายอะไรแต่ขับขับง่ายกว่า
อ๋อ ร้อยเจ็ดสิบก็แรงนะเพื่อน สมัยนู้นนะ <laughs> สมัยนี้ก็ขยับหน่อย
อันนี้ก็เท่านั้นเลย
แล้วก็วางฝาแดงฝาแดงจบสองร้อย
แรงที่เขาเคลมไว้สองร้อย
แต่ที่เรารู้ว่าว่ามา บี สิบหก อีกที บี สิบหก เนี่ยแคมองศาฝาแดงจะเยอะที่สุด แคมองศาลิฟต์ช่วงยกอ่ะตอนเทคเปิดอ่ะจะเยอะที่สุด แล้วเดี๋ยวเราจะไปนั่งคันนี้ดูว่าคันนี้ตอนยกเป็นยังไงหมายถึงตอนที่ลองนั่งดูแล้วยกระหว่าง VTEC Kick in โยอ่ะมันเป็นยังไงเทคเปิดโลกเปลี่ยนเป็นยังไง เดี๋ยวให้เพื่อนขี่วนสักรอบนึง
เกียร์หนึ่งเกียร์เดียวนะ
ได้เพื่อน ที่หนึ่งเกียร์เดียวก็ได้เพื่อน ให้เพื่อนเพื่อนผู้ชมได้รู้สึกว่าเทค ที่เขาบอกว่าเทค B มันชัดกว่าเทคทุกทุกรุ่นเลยอะของ Honda มันเป็นยังไงจริงๆผมก็อยากเสนอว่าเครื่องเขาเรียกบุคลิกของเครื่องอะแต่ละเครื่องของ Honda เครื่อง D เครื่อง B เครื่อง K อะ อันไหนลึกสุด
ลึกสุดหมายถึงว่า
รอบ ถ้าชัดสุดอะ
แล้วแล้วแต่แล้วแต่ช่างอ่ะ
เอาเครื่อง standard ดิ
ถ้าเกิดเสียงชัดสุดจะเหรอ
เอาเครื่อง standard ดิ
ก็ได้เป็นปีแหละ
ผมก็ว่าเป็น B ที่ผมนั่งนั่งมานะที่สัมผัสนะ เพราะ B ผมว่ามันลึกแล้วมันก็ชัด แต่ถ้าถามว่ามันจะแรงตอนนี้มันไม่ได้แรงเท่า K แน่ เพราะว่าในระบบของ Honda มันมี VTEC ธรรมดา VTEC ธรรมดานี่อธิบายนิดนึง VTEC ธรรมดาเนี่ยจะอยู่ในเครื่องตระกูล B ตระกูล D แล้วก็จะมีตระกูล D เนี่ยมันจะมี VTEC E แล้วก็จะมี VTEC สาม stage ในตระกูล D แต่ในตระกูล B นี่จะไม่มี แล้วก็มาตระกูล K ตระกูล K นี่มันจะมีดีกว่าเขานิดนึง แต่ไม่นิดหรอกเยอะเลยครับ ที่จะช่วย มันคือการปรับองศาแคม
ใช่
ที่มันแรงกว่าเขา มันคือตรงเนี้ย มันมาทุกช่วง แล้วมันก็แรงจริงๆ แล้วก็ที่ผมเข้าเรื่องของไอ้นี่หน่อยแล้วกัน ของดีอ่ะ ถ้าเป็นเอา D สิบห้า B เลยแล้วกัน เพราะตัวนี้ตัวนิยม
อ่าฮะ
มันจะมีตัวสาม stage จะงงกัน แตกต่างกันยังไงเพื่อน ขอความรู้นิดนึง
ไม่รู้ครับผมไม่ได้แคมเดียวเลย
เออโอเคงั้นเดี๋ยวผมบอกให้ฟังเพื่อนผมไม่รู้
ดีสิบห้าเดิมๆอ่ะ
คือ D สิบห้าเนี่ยสาม stage อ่ะ มันจะเป็นองศาใช้รอบ ตั้งแต่ศูนย์จนถึงสองร้อยรอบสองร้อยห้าสิบรอบจะเป็นหนึ่ง stage สองร้อยรอบจนถึงประมาณสามร้อยเอ้ยสามพันรอบ จะเป็น stage ที่สองแล้ว stage ที่สามอ่ะ คือที่มันจะเหมือน D สิบห้า D ก็คือมันจะเป็น stage สามจะเปิดตั้งแต่ห้าพันห้าร้อยรอบขึ้นไป แต่ถ้าเป็น D สิบห้าธรรมดา D สิบห้า D ธรรมดา มันจะมีแค่อันเดียว มันก็เปิดตอนนู่นเลยทีเดียวเลย ตอนห้าพันห้าร้อยรอบ มาคราวนี้ต่อเครื่องเครื่อง B เครื่อง B ก็จะมีเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่มีประกบ เขาเริ่มมาประกบกันเมื่อไหร่เพื่อน ประกบหมายความว่าสิบหกประกบยี่สิบสิบแปดประกบยี่ยี่สิบคือฝานะครับ ฝาฝาประกบ
อ่ะข้างล่าง
ท่อนล่างคือ
ความสุด
ท่อนล่างคือ B ยี่สิบ B ยี่สิบเนี่ย เผื่อบางคนจะไม่รู้มาจากเครื่องอะไร
เจวี
ซี อาร์ วี เจนไหน
เป็นแรก
เจนแรก B ยี่สิบมาจากรถ
เจวี
ซี อาร์ วี ใช่ไหมเพื่อน เจนหนึ่ง
ครับ
มีสองสองตัว
ยังไม่รู้
สองตัวคือเครื่องเพื่อน
อ่า
ตัวมีปอด แต่ตัวมีปอดหมายความว่าตัวที่มีปอดคือมันจะมีแผ่นพลาสติกเล็กๆ ประมาณกระดาษ เอ สี่ สีเงินประกบอยู่ตรงฝาครอบวาล์วเขาเรียกว่าปอด ไอ้ปอดตัวเนี้ยมันจะมีสองแบบอีกครับ มันจะมีปอดเรียบและปอดโหนก มันจะโหนกขึ้นมานิดนึง แรงม้าเขาบอกว่ามันต่างกันหน่อยนึงใช่ไหม
ไม่รู้เลยเรื่องนี้
เพื่อนไม่รู้สักอย่างเพื่อนประกบอย่างเดียว
ใช่
ใช้ตังแก้ปัญหาอย่างเดียวนิสัยไม่ดีเนี่ยคืออย่างนี้ครับไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีส่วนต่างคือลูก เอ็ก โอ กับลูกไม่ เอ็ก โอ คือกำลูกอ่ะที่ตัวมีปอดเนี่ยปอดโหนกเนี่ยมันจะเป็นรูปที่มีกำลังอัดที่ผมทราบมานะ ที่ผมทราบมาจะเป็นตัวที่มีกำลังอัดเยอะกว่าลูกคือเป็นลูก เอ็ก โอ แล้วก็ส่วนตัวไม่มีปอดเนี่ยกำลังอัดจะน้อยกว่า แต่ว่าเกิดถึงเวลาเรามาประกบกันแล้ว บางทีช่างเขาก็มีวิธีทำให้แบบเขาเรียกว่า ให้มันให้มันให้มันผลิตแรงม้าได้ก็จะมีสูตรใช่ป่ะแบบที่ทำกับพี่หมีใช่ไหมแต่ของเพื่อนนี่ลูก เอ็ก โอ ไหมเหรอ
ใช่
ได้ข่าวพังมาสองสามตัวแล้วไหมเหรอ
สองตัว
ทำไมบางอ่ะ
บางบางไป
บางไปอ่ะอะไรบาง
แรงมัน น้ำมันน้ำมัน
น้ำมันบาง อ๋อ โอเค ลูกแตกใช่ป่ะ แล้วคราวนี้ก็จะมาเครื่อง K ละ เครื่อง K ก็มีอยู่สองตัวดังๆ ก็คือ เค ยี่สิบสี่ แล้วก็ เค ยี่สิบ เอา เค ยี่สิบ ก่อน มันจะมี เค ยี่สิบ เอ ฝาแดงตัวเนี้ยแพงมาก ใช่ไหม มาจาก Integra ดี ซี ไฟ แล้วก็เครื่อง เค ยี่สิบสี่ เอ แต่ทุกคนเนี่ยผมไม่ทราบนะว่าข้อมูลยังไง แต่ส่วนของผมที่ผมทราบมาจะเป็นพวก เค ยี่สิบสี่ อาร์ บี บี ถ้าตัวเนี้ย อาร์ บี บี อ่ะจะอยู่ใน Absolute จะอยู่ใน Odyssey Absolute จะอยู่ที่ สองร้อย แรงม้า จะมี อาร์ บี บี หนึ่ง อาร์ บี บี สอง อาร์ บี บี สาม และ อาร์ บี บี สี่ ตัวที่แรงที่สุดอ่ะ จะอยู่ใน อาร์ บี บี สาม นะครับ จะอยู่ที่ สองร้อย ห้า แรงม้าใช่ป่ะ สองร้อยห้า แรงม้าครับ ถ้าเป็น Odyssey แต่ไม่ใช่ Absolute มันก็เป็นเครื่อง เค ยี่สิบสี่ เหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยม้าจะไม่ถึง สองร้อย แรงม้า ส่วน เค ยี่สิบสี่ เอ ทู ที่เขาเรียกกัน อันเนี้ยผมไม่ทราบว่ามายังไง แต่ที่ส่วนที่พวกผมเล่นกันนะนะ จะดูที่เสื้อเครื่อง จะเขียนว่า อาร์ บี บี ถ้าเปิดฝาครอบวาล์วตรงเฟืองแคมอ่ะ มันจะมีสองฝั่ง แล้วตรงเฟืองแคมอ่ะ ไอ้ตรงสไลด์แคมอ่ะ ไอ้ตรงเฟืองปรับแคมก็จะมีเขียนว่า อาร์ บี บี เหมือนกัน การันตีได้เลยว่ารุ่นนี้สองร้อยแรงม้า
อาร์ บี บี ครับ
นี่ อาร์ บี บี เพื่อน
อาร์ บี บี มันเป็นของออปชั่นฝาแดง
ใช่ ฝาแดงของ Absolute ไง ของ Odyssey Absolute
เป็นฝาขาวดิ
ไม่ไม่ไม่ใช่เป็นฝาขาว แต่ว่าไอ้แผ่นปิดอะเป็นพลาสติก เป็นแผ่นปิดท่ออินเทคอะจะเป็นสีแดง
อ๋อนี่
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปนั่งรถเพื่อนดูกันว่าตอนวิ่งเป็นยังไง เสียงเทคเป็นยังไง
ตอนทางหน้ากลับด้วยนะครับ
โอเคครับผม สัญญาเพื่อน
จริงเลยซื้อรถเลยเนี่ย
<laughs> โอเคปะ และคราวนี้นะครับ เราก็มาต่อกันภายในแล้วก็จะลองนั่งดู สักรอบสองรอบ ว่าเสียงเทคเป็นยังไง feeling การใช้ VTEC เป็นยังไง ก่อนที่มันจะพัง <laughs> ก็เดี๋ยวเพื่อนก็ขับวนๆไปอ่ะ เดี๋ยวบอกให้หยุดก็หยุดบอกให้เหยียบก็เหยียบอ่ะ
ไหนไหมอ่ะ
เอองั้นแหละ คันเนี้ย สีกระจกอ่ะ ฟิล์มหรือเนื้อกระจกวะเพื่อน
อ๋อ
อ๋อคือกระจกนอกใช่ป่ะ กี่บาน
ยกเว้นมันมันที่แตกแล้ว
เอาของนอกเหมือนกัน ไปกลับข้างหน้าเลยเพื่อน
อันนี้ต้องคัน
อันนี้นอกทั้งคัน
ใช่
อ๋อยังไม่พาไปดูเครื่องใช่ไหม เออเดี๋ยวค่อยพาไปดู เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ตอนจอดเสร็จจะพาไปดูเครื่องว่าคันนี้เป็นเครื่อง อะไรแบบไหนทำอะไรไปมั่ง แล้วก็แรงม้ากี่ตัวที่ขึ้นเนโน่แล้ว คันนี้ขึ้นเนโน่แล้วครับทำที่พี่หมีแบร์อา ใช่ไหมใช่ดิเออตอนที่มีแม่อาเครื่องตัวที่สอง จริงๆอะมันมีสามตัว แต่พังคาอู่ไปตัวหนึ่งตัวนี้เหลือชีวิตรอดมาเป็นตัวที่สามคันนี้นะครับ ที่ผมรู้มาว่าเป็นกระสอบเหลืองเบาะเลคโลแดงใช่ป่ะหน้าเต็มเท้าแขนเท้าแขนยาว แล้วก็ลำโพงคาเตอร์กระจกซันรูฟ ไม่ใช่ moonroof เด็กไม่ใช่ซันรูฟต้องเป็น moonroof ถ้าเป็นซันรูฟเนี่ยมันต้องเป็นเหล็ก ถ้าเป็น moonroof เนี่ยเขาจะเป็นกระจก แอร์ออโต้ เทค
เดี๋ยวก่อนละ
เทคเทคเพื่อนเทคเพื่อนเทคเพื่อนเปิด
เปิดห้าพัน
เปิดห้าพัน ถ้าสองเกียร์ได้ไหมเพื่อน ถ้าสองเกียร์ เอาเอาเอาลากลากถ้าสองเกียร์เออเนี่ยสองเกียร์เดิม โอเครู้เรื่องเพื่อน มันก็ดึงแบบเทคอะนะ เออ
มันชัดหน่อย
ชัดใช่ชัดกว่าเคเยอะ
แต่แต่นี่ที่มันมันเหมือนไม่ค่อยดังมากเพราะท่อมันไม่ค่อยดังมากไปนะ
ไปเนี้ยแล้ว
เพราะผมใส่ปากกาของใหม่
ใส่พักสองใบ อ๋อมันก็เลยเป็นสไตล์สุขุมหน่อย อ่า ที่ผมทราบมาที่มันอยู่อ่ะ เดี๋ยวกลับข้างหน้าแล้วให้ขบวนเข้ามาที่ผมที่ผมรู้มานะท่านผู้ชม นะครับหลังจากเราไปนั่งลองดูแล้วสักแป๊บหนึ่งรู้ว่า VTEC มันเป็นยังไงเวลาเทคเปิดเสียงมันเปลี่ยนเป็นยังไงคราวนี้เรามาดูเครื่องกัน
เดิมเนี่ยเป็น บี หก อยู่แล้ว แล้วก็เปลี่ยนท่อนล่างเป็น บี ยี่สิบ เพิ่มเพิ่มความจุขึ้นมา
เพื่อต้องการอะไรอ่ะ
ต้องการที่จะ torque torque มาเยอะขึ้น
อืมเพราะเรื่องจากเครื่อง บี สิบหก อ่ะมันเป็นเครื่อง พันหกร้อย ซีซี torque มันจะน้อย มันต้องลากรอบสูงในการในการใช้ในชีวิตประจำวัน
อ่า อันนี้ลิ้นอันนี้เป็นลิ้นเจ็ดสิบมิลของภาคกลางของ
แล้วก็มีคำโชคคัดโกใช่ป่ะ แล้ว
ทำทำนี้ของเจส คือคันนี้คือคันนี้แต่งแต่งแนว
กันสะบัดกันสะบัด
เจ เอส ครับ ก็จะเป็นลิ้นเจสนิดนึง
กันสะบัด เจ เอส
ก็จะมี header เจ เอส
Header เจ เอส หม้อน้ำ หม้อน้ำ หม้อน้ำปีเนียมของอะไรอ่ะเพื่อน
นี่ก็ติดรถมา
อ๋อติดรถมาไม่รู้ ท่อท่อน้ำสปูน กองงูเหลือม
กองเจสครับกองเจสแท้
กองงูเหลือมแท้เหรอ
แท้
ดูไงอ่ะเพื่อน อ๋อดูผ้า ดูยากด้วยดูผ้า อ๋อเตะของไออาร์สามสอง